สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มา
สวัสดีครับตอนนี้ก็ได้เวลาปฏิบัติภารกิจนะฮะเพื่องานองค์ปู่แล้วนะครับผมนะฮะ
ขน เตรียมงานองค์ปู่
จากวันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือน
ว่ายังไง มันอันนี้เนาะ
12 วันนะครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะ
แล้วก็จากสิ้นเดือนไปจากวันที่1 ถึงวันที่ 9อีก
มากับเพื่อนเพื่อน
9 วัน 21 วัน
เพื่อนเพื่อนต่างวัย
นะครับ
21 วันเอง
อีกแค่ 21 วันจะถึงงานแล้วนะฮะ
เพื่อนเพื่อนต่างวัย
ไปไปไป
อีกเท่าไหร่กี่วันนะ
21
21
อีก21เองถึงแล้ว
แล้ววันไหนที่เราจะได้ไปดูหมอ
เอาอีกแล้ว
ถามยะละถามไปเบิ่งหมอลำ
วันไหนเสือหมอลำ
หมอลำ
เออ
วันนี้วันอังคารจะไม่พุธพฤหัสศุกร์
ไม่มีไม่มีไม่มี
เสาร์4 วัน
ไม่มีนี่
ไปนับมือไปเบิ่งหมอลำเขาละนับมืองานองค์ปู่
อ้าวก็งานองค์ปู่ก็ยังวันที่10เดือนหน้ารู้อยู่
โอ
10 เดือนหน้าวันปู่น่ะ
้
ได้เวลานะ
เขาบอกว่าวันที่ 22วันที่ 22
อันนี้น่ะ อันนี้น่ะกลัวเสือพาหลงน่ะนะเสือจะไม่พาไป
ขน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 เราตั้งกล้องไว้นี่นะ
ไปคน ใกล้จะว่าใกล้ถึงวันแล้วเราต้องเตรียมของแล
FC ดูให้ 5 นาทีนะอย่างน้อยอ่ะ
้ว
ไปจ้า
ขอบคุณจ้า FC จ้า
ไป เปิดประมาณกลางให้ย่าไปเปิดบอก
ค่อยไม่กล้าค่อยกลัวเจองู
เจ้าอ่ะ จ้า
คือหน่วยกล้าหรือย่าบอก
แมน
โอ้ย มา
มันก็จะเปิดพอเจองู
เปิดประมาณกลางกันเด้อ
ดูดีๆนะ
เอาไป อันนี้ผ้าอะไรแล้วไม่เอาไปบอกผ้านี่บอก
เออเอาไปโมบาย นั่นแหละในถังนั่นแหละนั่นแหละอย่างนี้ก็ใช้ได้หรือเปล่า รับเลย ลองหนีบมือนะ
เมื่อไหร่บอ
80 ลังนู่น
80 ลัง
80 ลัง ไป
นะดูบอลเนี่ยบอล บอลบอล
มาเอามาเอายังอีกเด้อยังอีกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้
เอาไป เอาไปหมดเลยจะไปข้างหลัง มีต้อง ไม่ได้แต่ก่อน
เมื่อไหร่บอ
กระลังนึง
เราต้อง เอาไปอันนี้ ตรงลานปู่เลยดีกว่า มันเลอะหนูบอกแล้วเข้าร้านกาแฟ
เจออะไร เจอตัวอะไร เฮ้ย
เจตปาด
อ้าว คิดว่าเจออะไร
ตัว
เจตปาด
เท่าฝ่ามือไม่ได้
นะ อะไร อะไร โอ
อย่าชี้จับ
้ ไม่ต้องกลัว
ไปไป ไป
อย่าโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
ไปอย่าจับมา อย่าไปไกล
สวัสดีค่ะ ไม่ต้องกลัว นี่น่ารักจะตาย
ยา
เอามาไปปล่อยไปปล่อยไปนะ
มือมันเหนียวนะ
ยา
เอามาไปปล่อยไปนะ
ยังจะเล่นอีก
เอากล้องมา
ว้าวนี่กระโดดมาหายายสิ
ไป
ถ้าหลานป้าที่บ้านอยู่นะครับ
เอาให้มันเกาะกัน
โอ้แม่งโคตรเยี่ยวแตกใส่กางเกงเลยว่ะ เล่นอะไรไม่รู้
เรียบร้อยนะเราก็
ไป
เลย
ไปคัด
เปลี่ยน
เนี่ย
แยกนะคะ
เลย จริงเหรอ
กรีดลั่น
โอ้โห เสือ
เอาจริงเหร
ยืนบังเสือยืนบัง
ถ้า
อย่า
จริงเยี่ยวแตกใส่กางเกงเลยเนี่ย
หลานย่าชิเอ้ย
ย่า
เล่นอะไรก็ไม่รู้
มันอร่อยนะเนาะ
ถ้าหลานป้าที่บ้านอยู่นะคงจะกรี๊ดแล้ว
โอ๊ย มันอร่อย
เฮ้ย
มันอร่อยนะ
เหรอ
เอาไปต้มป่น
เหรอ
เสียดายมันมีตัวเดียว
เขียดตะปาดไปไป
มันมีตัวเดียว
ถ้า
ไปไปไป
ใช่เหรอไป
มันมีสัก 3ตัวนะเอาไปต้ม
เอ้ยอย่าให้มันขึ้นรถ
ไปไปไป
ไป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 
ดี
เออเอาลงนี้ไง
เผื่อฝนตก
อ๋อแต่เราไม่ได้เอาเข้าไปข้างในใช่ไหม
ไม่
ฝุ่นมันเยอะ
เราจะปัดฝุ่นก่อนใช่ไหม
กองมันสกปรก
ฮะ
ปั่นแล้วก็แยกตรงนี้
เราจะปัดก่อนใช่ไหม
ปั่นแล้วก็แยกตรงนี้
อืม
เผื่อฝนตกไว้ขอบนี้ก่อน
ไม่ใช่เราก็ยกมันไม่ตกยังไม่ตก
ขอบยังไงมันมี
ก็ฝน
หลังคาตรงไหนเสือ
ก็เลือกเอาแต่แค่
ไม่มีหรอ
ขอบมันก็ไม่มีหลังคาแล้วเนี่ย
ป้าบอก
ไม่มีอ่ะ
ขอบมันไม่มีแล้วเนี่ย
ไม่มี เสือ ดูดิ
ดูสิมีไหนอะ
ไม่นะ
เออมันต้องเอาไว้ข้างใน
อยู่ไหนจ๊ะ
เพราะเมื่อก่อนมันมีหลังคา
เพราะว่าเดี๋ยวฝนมามันก็แย่เลยนะเสือนะ
มา ยกลง
เสือต้องเอากล้องออกเพราะเราต้องเข้าร้านแล้วน่ะ
ยังไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้เข้า
เข้า
เหรอ
แยกก่อน
แยกเลยมันคน
อืม
เรียกตรงนี้เลยเนาะ
เออก็แยกตรงนี้คือบอกเอาลงนี้เลยไง มาจ้าถึงแล้วนะคะเราก็
โอ้ ใครหัวคิดใครเนาะ เอาชามมาเป็นแบบนี้เอาตะกร้าวาง
จะคัดแยกเตรียมประดับ
FC ส่งมา
เนี่ยมันเป็นแบบนี้แล้ว
FC ส่งมาให้ อันนี้คือเก็บใส่เรียบร้อยเลยนะเนี่ย อันเนี้ยเก็บใส่เรียบร้อยเลย
ไม่ได้ใส่แมสกันเลยนะพวกเราเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้ใส่แมสกันเลย
อืม
ยิ่งค่อยต้องระวัง เราไม่คิดไม่ฝันว่าจะไปเจองานแบบนี้
ต้องหาเสื่อมาปูเนาะ
ลงมาทำความสะอาดก่อน
ใครมา ใครมา
ไม่รู้ใครมาจ้า
ไม่เป็นไรมาแล้วก็มา
ขายของมา
ขายของ
เขาขายของมืออะไรเขาก็ไม่รู้
อืม
ว่า
มาไหว้ปู่บอก
สวัสดีค่ะ
เขามาถ่ายรูปได้จุบนเลย
ได้ได้
ได้ครับ
อ๋อเพิ่นมาขอถ่ายรูป
เอาเลยค่ะตามสบาย ตามสะดวก
นะก็ขนตุงนะคะปีที่แล้วนะออกมา
ไม่หลังแม้กันเลยแล้วแต่ละคนเนี่ยเนาะ
การหายใจเอา
เย็นนี้มีแม็กไหมย่า
มาจากไหนคะเนี่ยขนอะไรมาเยอะเลย
เครื่องมือ
มีแต่ถุงมือแมส
บอแล้ว
อ๋อ
บอไว้ใช้บ่
อ๋อมาขายเครื่องมือด้วย
อ๋อมาขายเครื่องมือ
แม่นอยู่นคร
เอาเลยแวะมาเยี่ยมด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อขายเครื่องมือช่าง
อ๋อขายเครื่องมือช่างแล้วก็แวะมาไหว้ปู่
เอาเดี๋ยวก็ไว้จักอันสองอันหนึ่งกว่านี้
อ๋อมีแล้วค่ะ
มีแล้วบ่
จ้ะมีเยอะเยอะเลย
มีเยอะเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
ใช้จะไม่ทันอยู่แล้ว
<laughs>
<chuckles>
ได้หลายแล้วบ่
ตามสบายเลยครับข้างบนก็ขึ้นไปได้นะครับ
โอเคโอเคขอบคุณครับ
ครับผม
อืม
ขายของแวะมาเลย ผ่านมาก็เลยเห็นละ
จ้ะยินดีค่ะยินดีต้อนรับได้เลยค่ะ
อยู่บ้องอันอยู่บ้องอันลงจอดรถก็มีหรอวะยา
อะไร
มีแล้วตุงตุงต่างๆ
ได้อยู่ตามล่างก็ไปเอาตัวนั้นมาของ
ไป
ไปคนเอาตัวนั้นมาอยู่โรงจอดรถนะ
เอา เลือกเลือกเลือกไปยังเอาเลือกเอา
เดี๋ยวเลือกอันไหนอะเลือกยังไง
เลือกเอาเลือกไหม
เลือกแยกเป็นสี
เลือกแยกเป็นสี
แยกเป็นสีอ่ะ
เรียกไว้ตรงไหนอะ
เออ
กองไว้เลย
บอกไว้แหละ
กองแล้วก็เราก็เอากล่องที่แบบไม่เบ้าก็เอาใส่ไปอย่างนี้นะตัวที่แยกออก
ตัวเริ่มมันพังตัวเริ่มมันมีอันนั้นกะ
อืม
เก็บเอาเด้อตัวเริ่มมันมีเป็นมันพังแล้วนะ
อืม
ว่าเราใช้หลายปีแล้ว
เหมือนกัน
ป้าอยากได้สีขาวกับสีครีมก่อน
อันนี้น่าจะไม่ใช่อ่ะ อันนี้น่าจะแบบ
ที่มันเอาสีที่มันไม่จัดจัดมากๆอะไรละมั้ง
อันนี้ มันแก๊สเลยนั่นเนี่ย
มันแจ๊ดทุกอันใช่ไหม
เออดู ลวดลาย เต็มเลย
อันนี้จำได้เนี่ยของครูบัวลอนเนี่ย
ใช่ อืม
ที่เป็นกระเป๋าไอ้หมอนฟักทองอาจจะเป็นครูบัวลอนส่งมา
ไม่ประตูมันไม่ได้มีเน้นสีขาวแล้วมีเน้นหลากหลายสี อืม อันนี้ก็จะเป็นแบบ ยาว
อืม
นี่นะ คือเราเก็บดีมากเลยปีที่แล้วนะ นี่นะคะ
ป้าอยากได้สีอ่อนๆสีขาวสีครีมอะไรอย่างนี้
สีอ่อนๆยังเมี่ยนบอกเขือ จะถ่ายอะไรเนาะกล่อง จะถ่ายอะไร
อ๋อถ่าย FC ไหม หันมาคืนหน่อยเมื่อกี้ถ่าย FC ลืม อันนี้ก็ได้อยู่นะพูดถึงโอเคนะ
ได้อยู่ได้อยู่
สีแบบแป๊ดอ่ะนะ
คือแบบว่ามันเป็นสีทองเนาะ
เป็นสีเหลืองสีทองก็น่าจะได้อยู่
อ่ะ
ได้
เท
ไม่ได้ฉุดฉาดมากไม่เป็นสีแบบ สีขาวสีเหลืองนะสีทอง
เอาเทก่อนนี่ไหนไอ้ไหนได้แล้วก็ใส่กล่องเลย เอางี้ไหม
เออ
ถ้าเทมันจะ พันกัน
มันจะทันกันเหรอ
ใช่ใช่
มันจะพันกันเลยถ้าเท เพราะว่าเราเรียงไว้นะ อันนี้แยกไว้แยกไว้อันไหนได้วางไว้ก่อน
อันนี้น่าจะได้อยู่นะ
เสร็จแล้วเราก็ จับมาใส่ ทีหลัง คลิปนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ
ดูกันยาวๆไปเลยเนาะ
FC ก็ดูให้ยาวๆหน่อยเด้อ
อันเนี้ย
ก็ได้อยู่นะ ได้
อะไรกันหุ่งหิ่งหุ่งหิ่ง หุ่งหิ่งหุ่งหุ่งหุ่งหิ่ง
ได้ยินงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
มันก็ไม่ได้ฉุดฉาด
อันนี้ก็ได้นะอันนี้ก็ไม่ได้ฉูดฉาด อืม
แต่นี่กูทราบว่ะ
ใช่อันนั้นมันมีหลากหลายสี เอา เห็นตูดเลยพวกเรา
อีกสามรัง
แยกสีบ่ปลาวันเอาเหลืองบ่
เออเอาขาว
เอาเอา
เอาเหลืองกับขาว
ขาว
ขาว
เอออันซีอันนั้นก็เอามีต้องเอาเนาะปีนี้เขาเน้นเหลืองกับขาว
ครีม
อ่ะโอเคปะ
สีสุดสาดหาเฮาบ่เอาว่าง่ายๆซะ
แม่น
นี่คือใจนี่เอายกไปเลย
เอาสีดับดอก
ออกเลยนะ
ฉุดฉาดออกไปครับ แล้วเดี๋ยวเราจะอ่านที่ได้ใส่นี้เนาะ
เออเอานี้ออก
เออ จะได้ไม่งง
นี่คือ
โอ้นี้ได้นี่นี่นี่
เอออันนั้นได้อยู่
นี่สีโทนอย่างเงี้ยได้เลย
อันนั้นอะไรอ่ะ
โทนโทนโทน
ขาวเหลือง
อ๋อได้มันเปื่อย
อ๋อ
ได้มันเปื่อยยังไงดอกมันหลุด แต่มันซ่อมได้ไม่เป็นไรแยกเอาไว้ก่อนมันซ่อมได้
ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะแก
เหมือนตุง
ตุง
ตุ้งเต็ง
ตุงที่เป็นนี่นะ
อันนี้คือไม่ได้แล้วอันนี้เดี๋ยวเราแยกออกไปต่างหาก ตัวไหนที่สภาพมันไม่ได้แล้วก็แยกไว้ต่างหากอีกกองหนึ่ง
เขาใช่หรือเปล่ากินข้าวกันไหม
อันนี้ก็มีแต่สีทั้งนั้นเลยนะ
เออก็มันมีแต่สี
อันนี้ไม่ได้ สีสันรุนแรงมาก
บอกว่าต้องสวยด้วย
เฮ้ยหนู
ไหน
ไม่หนูกัด
นึกว่าอยู่ในรังนี้
เฮ้ยกำลัง
จะกลัวทำไม
เออดา
จะวิ่งเลย
ตัวเล็ก
ด้าเนี่ย
ตัวเล็กนิดเดียวจะกลัวทำไม
ค่อยไม่
อันนี้ได้ไหมอ่ะอันนี้ได้ไหมเนี่ยเสือ
เหลืองได้กองลงมาเลย
เสือมันไม่ถูกกับหนูอยู่แล้ว
เหรอ
ไม่เคยได้ยินเหรอราชสีห์กับหนู
อันนี้ได้อยู่ได้
น่าจะสีกลัวหนูบอก
เราได้ช่วยจับหน่อยเรื่องนี้อันนี้
ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะ
ไม่แล้วมันไม่ได้ติดตา
FC มา
เคาะเลยนี่ไหม เนาะ
มันเอาออกเลยนะ
วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะเอาเข้าอะไรนี้
เคาะเลย มันจะได้ออกให้หมด
อันนี้อะไรอ่ะ
นั่นแหละอย่างนั้นแหละถูกต้องเลย
เฮ้ยสวยดีนะดอกทานตะวัน
ใส่เลย
เสือ
เอาทานตะวัน
เอาไปด้วยครับเด้อขอบคุณที่ให้เข้ามา
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ลังนี้น่าจะได้อยู่มั้งใส่ในนี้เลย
เดินทางปลอดภัยค่ะ
เออหลังนั้นมีแต่สีเหลือง
มีแต่สีเหลืองนะนี่
โอเคได้อยู่นะรังนู้นอ่ะ
งั้นก็เอาไว้คืนนะได้ลังนี้
เอาใส่ใส่เหมือนเดิม
เออใช่คืนเลย มันจะได้ง่าย
ได้อยู่เนาะ
เออได้อยู่
ครับ
นี่ลังนี้เราใช้ได้
ลังนี้ก็เหลือง
อันนี้น่าจะได้หมด
ปิดเลย
นี่ไม่ใช่ตุงเหรอ
ไม่รู้
มันเป็นตุ้งเหมือนกัน
ตุงแต่ว่าเป็นแบบ
นี่
ไอ้ร้อยผ่านลวด
เออไอ้นี่ก็อยู่ทน เอาใส่ลังนี้เลย
ถ้าผ่านลวดมันก็จะอยู่นานเนาะ
นี่ เขาร้อยผ่านลวดมันจะอยู่ได้นานเห็นไหมมันจะไม่ขาด
เอาใส่นี่เลยสี
แต่ว่าถ้ามันไม่ตรงเราก็บิดได้
พระนอนดอกไม้
บิดได้นะแต่ว่าเราเก็บก่อน
แต่งได้
ใช่แล้ว
อันนี้เราเขาใส่ไว้เป็นชุดชุดชุดเจ้าถุงมันก็ดีแล้ว เราไม่ต้องไปแยกออกมา
FC คนนี้รู้จักเขาจะรอบคอบนะ
จากคุณอะไรเนาะ
นี่
โอ้มันจางหมดแล้ว
นี่
อันนี้ผู้รัก
มันน่าสวยนะหมอน
ผู้ชมอยู่ข้างบน
หมอนทอง
หมดแล้ว
เนี่ย
เลย
อันนี้น่ะเลยเนี่ยแม่นได้หมดเลยตัวนี้ตัวที่เธอ
นี่ถุงนี้ไอ้ลังนี้ได้หมด
เออ
ไม่ลัง
เลยเนี่ย
ลางเนี่ยได้หมดเลย
นี้เราเลือกแล้วเราเลือกแล้วนี่
ไม่รู้คุณอะไรส่งมาให้ไม่
ได้หมดเลย
อันนี้เราเลือกแล้ว
เห็นชื่อขออภัยเนาะ
อันนี้ก็ได้
ได้
ใช่ไหม
โอ้นี่ลังนี้เป็นลวดด้วยเนี่ย
เออเป็นได้เลยลังนั้นนะ
แข็งแรงหมดเลยนะเนี่ย
สวยเลย
ไอ้ปีที่แล้วเราไม่ได้ห้อย
มันเต็มไงปีที่แล้วมันเยอะจนเราไม่มีที่จะห้อยเราก็เลยเก็บไว้
ยัง ไม่ทันได้ใช้ แต่ว่าใส่ถุงนี้มันยังใหม่เหมือนเดิมนะไอ้ทีเพราะว่า
ใช่ ยังใหม่เหมือนเดิมนะเนี่ย
มันอยู่ในถุงนะคะมันอยู่ในถุง
ก็ค่อยหันไปหาใคร
มันอยู่ในถุงมันก็เลยยังใหม่เอี่ยมเลยนะคะสวยมาก
อันนี้ได้เนาะ
แต่อันนี้ไม่ได้แล้วว่ะ
อุ้ย ไข่อะไรนะ
ฮะ
ไข่อะไร
เอ๊ะจะพูดทำไมเราเลยเขาก็ตกอกตกใจกัน เสืออันนี้แฝงจะไม่ได้ว่ะ
มันอ๋อมันหลุด
แต่เอาไปนี่
อันนี้เราต้องได้ไปตัดไม้ไผ่มา ตัดไม้ไผ่มา
อันนั้นมันเป็นสีหมดเลยดาด้า
เอาไม่เอาบ่
ไม่เอา
เนาะสีไม่เอา
สีสด
แล้วก็ไม่ต้องแกะเนาะ
ไม่ต้อง
สีสดใสจริงเลย
ได้สองลัง
แล้วอันนี้เขาเหลือเขาก็เห็นอยู่สีทั้งเบิร์ด
นี่มีแต่สี
มีแต่สีเสือที่เรา
ทั้งหมด
เลือกมีแต่สี
สีทั้งเบิร์ดไม่ได้
ฝามาสิ
อันนั้นก็สีทั้งเบิร์ดเขาเห็นแล้วอยู่
อืม
ได้แค่รังนี่แหละ
เอาฝามาเอาฝามา
ขึ้นรถเหมือนเดิมไหม
ฮะ
เก็บขึ้นรถเหมือนเดิมไหมอันไหนที่ไม่เอา
ไม่เก็บ
พาถาม เพิ่นก่อน
สามคน
ไปหา
แต่ว่าแยกออก
แต่เราแยกไว้
นี่หาที่วางไว้แถวนี้
ซื้อๆ
ยังไม่ต้องเก็บขึ้นรถ
ไปเอาไปไว้ริมนี้ก็ได้
ไว้ริมนี้ก็ได้มั้ง
ไว้ข้างๆนี่แหละ
ใส่กล่องให้ปิดกล่องเพื่อฝนกระซิบแห้งหรอก
ไม่ขาด
ได้หรอบ่แล้วเหรอ
อืม
ได้เท่าไร
แล้ว
ไอ้นี่มันมีแต่หลาย
นี่บ่
ได้
สีดิ
กล่องนี้กล่องนี้กล่องหนึ่ง
สองกล่องอยู่
กล้องเฮาไม่ได้กับกล้องใหญ่กล้องอันนี้
ข้างๆเลย
มันเบิดเท่านี้เหรอยะ
อ่ะ ตัวนี้กับตัวนี้สองกล่องแล้วได้เอาออก
อ๋อได้สีเหลืองนี่บ่
เออสีเหลืองอีกสองกล่อง
เออ
ขาวเหลืองครีมอะได้สองกล่อง
นั่นแหละได้สองกล่องนั่นแหละ
ก็ถือว่าพอตกแต่งอยู่นะ
เออและอันนี้คือมันสีเจ็ดจั
แล้วก็เป็นสีแ
สีมัน
ดไป
ป๊ด
หลายสีเนี่ย
สีแป๊ดๆอันนี้
สีแบบ
ก็โอเคแหละ
กล้องใส
อ่ะเก็บ
ก็ถือว่าโอเคอยู่
ไว้ก่อนเผื่อป้ามาดู
สีแบบสดใส
ไปถาม เบิ่งป้าก่อน
โชคดีนะที่มีหนึ่งลังสีเหลืองหนึ่งลังโดยเฉพาะมา
สวยงาม มันโชคดีที่มันเลย
ย่าดูในครัวกลางมีไหม
ยังไม่ค้นเบิ่ง
แล้วที่โรงรถนะ
เราไปค้นดูว่ามีอยู่นะ
เดี๋ยวไปค้นอีกรถเอามาหมดแล้ว
ที่โรงรถ ไม่มีใช่ไหม
เหลือแต่ดอกไม้ดอกไม้ก็สีสันหมดเลย
ดอกไม้ก็ไม่เป็นไรดอกไม้มันไม่ได้อยู่ที่นะดอกไม้นะ
มันเป็นสีสัน
เอาประดับตรงหัวใจเหมือนเดิม
ประดับหัวใจ
เพราะว่ามันไม่มีดอกมันก็ประดับ
ก็เริ่มต้น
อันนี้ป้าจะ
เก็บถุงเก็บถุง
ข้างในร้านยังไม่ได้ออกมาเลย ข้างในร้านกาแฟยังไม่ได้ออกมาคัด
ข้างในมันเป็นอะไรเดี๋ยวเอาออกมาปะ
เป็นอะไรข้างในอ่ะ
เขาหดมาเมื่อหันละตุ้ง
แล้วก็ลืมไง
ตุ้งเหมือนกันข้างใน
มันมีแต่สวยๆเสือ
เออเนี่ยหุยสวยๆทั้งนั้นเลย
มาออกมาค่ะ
เอาออกมาซะ
มีแต่สวย
เป็นมุมมาก
โอ้ได้นี่สีขาว
มายก มันเป็นเหล็ก
สีขาวหมดเลย
สวัสดีนะคะ เราก็จะคัดแยกนะคะทุกคน แยกสี
คัดแยกคัดแยก
คัดแยกเตรียมประดับนะคะ
อันนี้ก็
วันแล้วนะคะ
เราคัดเอาที่เป็นสีขาว
ที่เป็นสีขาว
มันจะมีสีแดงสีขาวสีเหลืองนะ
สีเขียวน่าจะใช้ได้อยู่มั้ง
ได้อยู่นี่ได้
นี่อันนี้ได้อันนี้ได้
เนี่ยเราก็คัดออก
แดงคัดออกได้
แดงคัดออกมา
เอาไปห้อยบ้านอยู่อันนี้ได้นะเสือนั่นน่ะ
ไหนอ่ะ
ม่วงอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
ได้
แอนม่วงมา
เออม่วงได้อยู่
ได้อยู่
ใส่ถุงกันไว้ก็ได้
โอ้นี่สวยมากเลย
เขียวๆอ่อนๆนี่ก็สวย
เฮ้ยอันนี้เราทำเองไม่ใช่เหรอปุ๊ ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่
อันนี้เราร้อยเองเนี่ย
ที่ไอ
แอดมินน่ะทีมงานแอดมินน่ะ
ก็ เออ
แอดมินก็หมู่บ้านสรศรี
เออใช่ใช่จำได้แล้ว
เออ
แอดมินกับหมู่บ้านสรศรีอันเนี้ยที่เราทำเนี่ย
มันมีประจำวันมัน
เอาใส่ลังไว้ดีกว่าย่าไอคนที่อันที่เราไม่ใช้เนี่ยเราก็ใส่ถุง
ใช่มันจะมี7 สี มันจะมี 7สีจำได้อยู่
เนาะ
โอ้ประดาสีแดงนี่สวยจังเลย
ไม่ได้ใส่ลังพอ
เออสีแดงแยกสีไปเลย
นี่ก็ได้อยู่นะ
ได้ไหมสีชมพูอ่ะ
สีชมพูได้อยู่ค่ะว่า
อืม
มันไม่ได้แดงแป๊ดไม่ได้แดงแบบนี้นะ
ใช่มันไม่ได้แดงแป๊ดเนาะ
ชมพูม่วงบอก ได้
ชมพูม่วง
ไม่เป็นไร
ม่วง
แยกเอาไว้ก่อนแล้วกัน
ม่วงก็น่าจะได้อยู่นะ แยกถุงละสีเลยก็ได้
เออได้เบิร์ดนั่นแหละที่งานเนี่ย
อันนี้ถุงนี้ใส่แดงไว้อ่ะโอเค
เออมาใส่แดงมา
แดงไว้ใส่แดงไว้
ถุงแดงถุงแดง
นี่แดง
อันนี้เราออกแบบแล้วก็
ปูหันกล้องให้หน่อยดิ
ทำกันเองนะเนี่ย
ปีที่แล้วมันยังสวยอยู่สีชมพูสวยมากเลย
แอดมินกับบ้านสรศรี สีอะไรนะ
ชมพ
สีชูมพู
ชมพูไม่ใช่อมพูนะ
สีชมพู
สี สีแซมพู
เนี่ยสีนี้สวยมากเลยอันนี้พุธกลางคืนนะเนี่ย
เฮ้ยแล้วสีนี้ล่ะได้ไหมเนี่ย
มันมีทั้งหมด 8 สี บานเย็นไม่เอาเลย
ไม่เอาเนาะสี
ไม่เอาไม่เอา
มัน
นั้นไม่เอา
อันนั้นมันเย็น
บานเย็นมันชัดเกิน
มันเย็นเกินมันชัด
เยอะเกิน
แชมพูนี่ได้เนาะ
ได้เค็มชมพูอีก
นี่ขาว
แชมพู
ขาว
ม่วง
เหลือง ขาวขาว
แดงคงไม่เอา
โอ้
อันนี้ได้ไหมม่วง
นี่สีนี้สวยนะเนี่ย
สวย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 
มาพี่เสือ
เขียว
อุ้ย
ขาว
ขาวเนาะ
ความจริงม่วง
ดี
โอ้ยอัน
อย่างนี้น่า
มาก
นี้สวย
จะได้นะ
เลย
สวยอันนี้
สวยมากเลยมันเอา
อันนี้เหลือง
เนาะ
ที่เราทำใหม่ๆมันได้หมด
ม่วงแบบนี้น่าจะได้นะ
ม่วงได้ม่วงได้
เลยนั่นน่ะได้อยู่อันนี้ก็ได้
กอง
ม่วงได้
นั่นแหละ
อุ้ย
แยกเป็นสีเป็นสี
เหลือ ยังไงสวยไหม
ไปแยกไปแยกไป
ขาว
มาป้าไทยบ้านแดงมากันนี่
ไม่เหยียบด้านข้างหลัง
ขาว ม่วง
อันนี้
อันนี้ม่วง
อ่ะอันนี้ขาว
นี่ขาวนี่ขาวขาว
อ่ะม่วงม่วงไปม่วง
แยกเหลืองเหลือง
อันนี้ขา
ม่วง
ไม่นะ
ว ขาวเหลือง
ขาวเหลืองเดียว
ไม่รู้จะหยิบใครไม่รู้จะหยิบอันไหนแล้วตอนนี้
อันนี้
ไม่เหลืองมันมีสองเหลือง
อันนี้แซมพ
อันนีู้ม่วงม่วงม่วงขาว
อินทราถุงมาจากไหนตะเกีย
มาม่วง
ม่วงขาวแดงเอาไว้นี่ลูกกันม่วงม่วง
อะไรนั่นไง
อันนี้ม่วง
ม่วงไว้นำกันม่วงไว้นำกัน
อันนี้ขาวป้าไทยบ้านบอกว่าย่าอย่าซื้อมานะเสียดาย
อ่ะปุ๊
ม่วง
อะไรเหรอ
ไม่อยากใช้
ไม่อยากใช้
ปรากฏว่ามันเหนียวดีมาก
ก็ใช่ไงฮะ
มันเหนียวอันนี้ก็น่าจะได้เลยพอดีได้มาใช้อันนี้เลย
อันนี้ม่วงก็ได้อยู่แล้วบอก ใส่
เออพอดีเป๊ะเลยเนี่ย
ขาวเหลืองก็ใส่ไปด้วยกันเลย
พอดีเป๊ะเลย
เราใส่ถังขยะเราอย่าเอาสีแบบนี้มันไม่กล้า
ไม่ขาวเขียว
มันเหนียวเขาบอกว่ามัน
ใช้
เหลืองเหลือง
เหนียวเขาก็เลยเอา
มันเหนียวกว่าถุงดำนะเนี่ย
เอาม่วงไป
เออมันเหนียวเขาบอกว่าเหนียวเขาก็เลยเอา
มา สีขาวมา
วางไว้ตรงนั้นละ
ปุ๊ ขาวล้วน
นี่กล้องค่อยหันไปหาใคร
เห็น
นี่แชมพู
หนูดูให้อยู่อ่ะเหลือง
ว้าสวยมากเลย
มาสีม่วงสีม่วงสีม่วงไป
เหลือง ม่วงอันนี้น่าจะได้
อ่ะใส่ถุงเลย
อันนี้กุหลาบชมพู
ชมพูอีกแล้ว
ชมพูอีกเลย
เอา
ขาวพี่เสืออันนี้ได้
โอ้นี่สวยมากเลยอันดับ
แล้วมันคืออะไร
อุ้ย
หนึ่ง
ล่ะ
แกไม่ได้
เลยนะเนาะเนี่ย
อุ้ย
สีขาว
แก
ขาว
อันดับหนึ่ง
ดูไม่ได้
ขาวขาว
เลย
ขาวเขียวเนี่ย
ขาว
อ่ะมา
อันดับหนึ่งเลยอ่ะเหมาะ
เหลืองขาวเหลือง
กับเทศกาลเหมาะกับ
เออขาว
ขาวนี้
บรรยากาศ
ม่วงมา
เหลืองเหลืองขาวอันนี้นะ
เหลืองคือเหมาะเลย อันนี้ไปซะ
เหมาะกับห่วงเวลา
เอาเรื่องมาเหลืองมาเหลืองมา
ที่เหมาะสมในตอนนี้เลยนะฮะ
ใส่นี่เลย เราจะแยกกันแล้วตอนนี้
ดีมากเลย
จะได้ทำง่าย
อันนี้เป็นห้อยๆเป็น
เป็นถุงๆเนาะที่หอยหอยอารมณ์เดือหันน่ะนะ
แหกถุงให้หน่อยมันจะได้ใส่เร็ว
เปิดถุง
โอ้
เสือ
ใจเย็นๆไว้ก่อนเนื้อน้อง
มาเลย
นั่น
มีเงินมีทอง
เราจะได้ไปดูไหม
ชูมือนี่หันร้องล่ำกับเป็นเนาะ
เป็นไร
เออตั้งแต่ผ่าตัดมาเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไปเยอะเลย
เปลี่ยนไป
เออ
โอ้
ตั้งแต่ย่าชีไปผ่าตัดมารู้สึกว่าเปลี่ยน
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะ
ไปเยอะ จะเป็นพระเอกหมอลำแล้วตอนเนี้ย
แต่ เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี
ใช่
เดี๋ยวติดเหลืองเดี๋ยวติดเหลืองร้องเกิน
งาน
เมื่อคืน
แร
เหมือน
ฝัน
ปเกิน
ต้นฉบับเลย
ดีน่าหยิก
หยิกใคร
เหมือนต้นฉบับเลย
อ๋อไม่รู้แล้ว
จะเป็นแดงหรือเปล่า
หยิกกับแมวบ่
ไม่รู้แล้วอ่ะ
อันนี้สีนี้วะ
เออเออ
หมดแล้วสีแดง ได้แค่นี้แหละ
ดาด้าเราอย่าหยิบผิดนะ
เออ
เออ
เขาจะดูอยู่
จะคอยละจับจะคอยละเอาพอเหลือคอยละดึง
อ้าวเหลืองนี่มันมีหลายเหลืองดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้มีเหลืองนะอันนี้มี
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเลย
เหลืองนะ
ให้ไม่ได้จับ
เหลืองเอาเลย
นี่อยู่
ปุ๊บแหก
เอาเลยมัน
นี่
ถุงเนี่ย
ใช้ได้อยู่แล้วเหลืองนะไม่ได้แต่แดงนี่แหละ
ให้ไม่ได้หยิบปุ๊บไม่ต้องไปหยิบมันเสียเวลา
อันนี้ใช่เหรอ
แดงนี่แหละมัน
แล้วคอยละหัน
เออ
แดงก็เยอะมาก
ไปหันมาอยู่
ไม่รู้ว่าจะหันไหนหันซ้ายหันขวาดิ
มันจะได้เร็ว
โอ้ยนี่สีชมพู
เอาชมพูไปชมพูไปชมพู
ชมพูไป
แต่ชมพูก็น่าจะได้อยู่นะเสือเพราะมันสีอ่อนอยู่มันขาวเยอะอยู่
เดี๋ยวนี้ก็สวย
ค่อยวานะ
ใส่ใส่ใส่
มันขาวมันขาวหลายอยู่นะชมพูกันน้อย
อ่ะแยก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 
เนี่ยได้ใช้ประโยชน์เต็มที่เลยเนาะที่ทำเนี่ย
ขาวเหลืองนี่น่าสิได้อยู่
เพราะว่าน่าจะได้นะไม่ได้แค่แดง
และสภาพมันยังใหม่เหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
อันนี้มันตัวไอ้นั่นได้อยู่
ไม่เก่า
ไม่ได้
ไปที่บ้าน
เลย
แค่แดงนั่นแหละ
ตัวนี้นะ
อย่างนั้นเอาสีขาวมาใส่นี่ไหม
ไม่มีความเปื้อน
เอานี่
เออเหลือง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 
เลยเนี่ย
อันนี้ได้อยู่
ไม่มีความเปื้อนเพราะว่าเราใส่กล่องไง
เออใส่
นี่ไง
เราเก็บ
กล่องไว้
มาไอ้ที่
ใส่กล่องไงขาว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 
ไป
เหลือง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 
ที่มัดถุงดิ
อ๋อมันแดงมีอยู่บ่
เอา
เอาไปใส่
ในใส่กล่องนี่ก็ได้เด้อถ้ามันแยกสีมามันเยอะนะ
เหลืองเหลืองเหลืองได้อยู่
เห็นดอกไม้
พวกนี้ก็น่าสิได้ยกเว้นสีแดง
แมนแต่ว่าชมพูนี่ได้
ได้
ยกไว้แต่สีแดงเดียว
สีขาวนี่สวยมากเลยนะสีขาวนี่เด่นมากเลยนะ
เนาะ เหลืองนี่มันก็บ่ปานใดแล้ววะ
ชมพูมันได้หมดเลย
มาเหลืองมาเหลืองใส่ด้วยกันก็ได้
เออ
เหลืองก็เหมือนองค์ปู่ไง
นี่เหลืองอ่อนเหลือง จะได้เก็บถุง
เหลืองก็เหมือนองค์ปู่
เหลืองปู
เออ
เหลืองปู
เพราะว่าไอ้ปิงปองเราก็ยังมีสีเหลืองนะ
ไม่ได้แค่แดงนี่แหละ เหลืองดอกดาวเรืองไงเนาะ
อืม
มันไม่ได้แค่ปูแม่ได้แค่สีแดงนี่แหละปู
สีแดง
แดงไม่ได้
แดงมันแจ่มเกิน
เขียวเขียวนี่ก็ได้ละ
ปีนี้เราเอาตรงนี้นี่เราห้อยตรงนั้น
ตุ้งอันนั้นก็มีสีประจำวัน
มันไหล
หลายปีแล้ว อันนี้มันปีที่แล้วมันยังสะอาดสะ